ทุกไปพูดสันโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เบิ่งทุกคนเบิ่งมาอื้อเขาเจ้ามันกินได้อยู่ที่สำนีนี่ทุกคนเบิ่งบริเวณนี้โอ้สุดจัดขอบงามแต่คันบ่ย่านหนามมันก็กินได้เนาะ
อ๋อ ได้
นี่แบบนี้คือผักห่มเลย
แต่ว่า
แต่เพิ่นก็ว่าผักห่มผักห่มน้ำเพิ่นว่า
แต่ว่า อั่น บ่อยากเก็บ
หึ
มันงามเกินไป
นะ
เติมยอกเนื้อก้นน้ำอมมาใต้อำเบือนลากเอมกุนกรา
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะตอนนี้เฮาอยู่ที่หมู่บ้านของอ่าหมู่บ้านหยังก่อนลืมชื่อละ
หมู่บ้าน
ฮะ
บ้านน้ำแกน้อย
ห้วย อ๋อหมู่บ้านน้ำแก่น้อยเนาะซึ่งเป็นของชนเผ่าแลนแตนเนาะแล้วก็มื้อนี้นี่ให้อ่าลืมว่าชื่อวันนี้นาลี <laughs>
บ่ได้นะนี่ลืมหมดเลย
เดี๋ยวสิให้เขาเจ้าสองคนพาไปเก็บผักเนาะก็คือสิข้ามน้ำตัวนี้นี่แล้วจึงสิพากันไปเก็บผักอยู่ทางหน้าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพวกเขาสิไปเก็บผักหยังไปไปก่อนไป
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวให้นาลีพาไปเนาะแต่เดี๋ยวนี้เดินทางไปก่อนลุยอืมรถสิข้ามไปได้อยู่บ่เนาะคันมีทางรถไปก็น่าจะได้โอ้สบายสำนี่นะโอ้เด็กน้อยเขาเจ้ามาลิ้นต้นเหนียงกับบ่ฮู้นี่ผมมีแต่เด็กน้อยทุกๆคนโอ้ผู้ใหญ่ก็มีเขาเจ้ามาพากันอาบน้ำกินน้ำไปดิชิวๆสำนี่นะสมเซียวสบายอยู่แล้ว <laughs> ไปอย่างพูนโอ้โหทอควันค่ะเจ้าจำแล้วทุกไปพูดสันโอ้โหโอ้โหโอ้โหสมเซียวนี่ลุยตลอดเลยลุยทุกสถานการณ์แต่ว่าย่านมาสิเฮ็ดนั่นอยู่เคยอ่าลงน้ำกับอูเทื่อนึงตอนอยู่เมืองน้อยเก่าเนาะคิดว่ารถสิเพละมันกอากน้ำนะ <laughs> อ้าวพอนาลีเขาคือบ่ขึ้นมา <laughs> มันสมัครน้ำได้อยู่วะไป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 ก่อนไปก่อนวิทย์เขาเจ้าว่าสิพายางโอ้โหขี่รถไปกระดีกลัวก้อนอันนี้นี่ไปสมเซียวสู้ๆเขาลงเรือเดียวกันละ อ้าว
เอาบ้านอะไรจ้ะ
ฮอดบ่แล้ววะนี่
อันนี้มัน
เก็บแถวนี้วะ ไปท่านนะ
แต่ว่าอันแบบแถวแถวนี้มันมีแต่ผักอันนี้แหละ
พักยัง
มีผักอันนี้แหละ
นี่แน่นะ
ใช่
แต่ว่าคันสิเก็บผักนอกนั่น
อันนี้นี่วะโอ้ยแล้วแต่พักหยังก็ได้ที่เจ้าว่าเก็บผักข่อยก็บ่ฮู้กันว่าเอาหยังได้แน่
อันผักนอกผักอิหยังนะอยู่พุ่นมีหลายอยู่
อืม
แต่ว่าแบบ
เดี๋ยวโหก็อ่านแล้วพักกันหน่อย
มันไกล
เออแล้วแต่เอาผักอันนี้ก็ได้ข่อยก็บ่ฮู้ซะว่าผักหยังผักหยังล่ะ
ผักนี้
ศาลาไว้จะได้หุ่นแหละ
ว่าภาษากะมุซะละบ่
อ้าวพี่เออพี่บ่แม่นพี่
บ่ได้ยิน จะเขาว่าหยัง <laughs> ไปอีกแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์จอดแล้ว แต่ว่าผักอยู่พี่ค่อนข้างว่าหลายทุกคนเนาะเบิ่งผิวเผินก็คือว่าบ่มีหยัง แต่ที่จริงแล้วก็มันก็มีหลายอย่างอยู่เนาะ อยู่แถวนี้นี่เป็นอ่าสวนมักอึของเขาเจ้า อยู่พี่นี่เจ้าสิเฮ็ดมักสวนมักอึเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่แล้วเขาเจ้าสิไปพากันไปเก็บไปกู้ท่อนี่แหละ ประตูว่า ผู้เฒ่าหรือว่าวัยหนุ่มเขาเจ้าไปกู้เอาท่อนี่ เอากลับเงิน ไปเก็บตี
สิมีนะเขาเจ้าเริ่มถางแล้วแบบบ่แน่ใจว่ามันสิมีบ่
เอาเดี๋ยวเราเก็บยังเดี๋ยวผู้พับผู้พับยังเดี๋ยว
บ่ไปเบิ่งอยู่พู้น
อืม นี่เบิ่งทุกคนเบิ่งมาอื้อเขาเจ้า
แต่ว่ารถตัน
มันกินได้อยู่ที่สำนีนี่ กินได้บ่
กินได้ อันนี้แหละสิมาเก็บนะ
อ๋อ
อันที่ข้อยว่าข้อยปลูกไว้ว่าซั่น
นี่
<laughs>
งามเป็นงูค่ะ
พักยัง
ภาษาลาวบ่ฮู้เอิ้นแต่ว่าภาษากะมุ ละตะลุ่ม
ฮะ
ละตะลุ่ม
ระตะรุม
ไปไปเบิ่งพุ่น
นั่นน่ะ
แม่นแหละ
ถูกบ่
ละตะลุ่ม
ละตะรุม
ตะลุ่ม
ตะลุม ละตะลุม
ลอลุ่มลอลุ่ม
รุม ละตะรุม
ลุ่ม ออกเสียงตัวล่อบ้างลอลิงเนี่ยเออละตะลุ่ม
ลุม ละตะลุม
แม่นแล้ว
สิหันลิ้นเหี่ยงวะ <laughs>
บ่ได้หันนะ
บ่ข่อยนี่นะ ข่อยว่าข่อยสิหันลิ้นเหี่ยงเพราะภาษาลุ่มธรรมดาก็ถึกละ
เนี่ยบางงามแต่ว่าว่าไปเบิ่งอยู่พุ่นก่อนนะ
น่ะ
เดซันผักมื้อนี้บ่แม่นผักว่ะ
แม่
อันนี้อันนี้กินได้บ่อันนี้นี่
ผักแกบอันนั้น
แม่นซะบ่
กินได้อยู่
โอ้
มันเป็นผักแกบใหญ่หั้นนะ
โอ้
อันนี้ผักแกบน้ำ
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันบ่ค่อยแซ่บมันกับอันตัวนี้
อันนึงมันอยู่นามันจะเหี่ยวๆอยู่
อืมไปไป สุเจ้าว่าจังไหนข่อยก็ว่านำมันล่ะ นี่ผักหาดก็มีทุกคนอันนี้ก็เป็นผักเด้อนี่ อันนี้นี่ เป็นผักหาดเด้อทุกคนเด้อเอาไว้กินเอาไว้รวมกับซุปผักมันสิแบบหืนๆลิ้นหน่อยนึง เพิ่นว่าแถวนี้นี่บริเวณนี้สิเป็นผักแกบปะเนาะ แต่เพิ่นว่าอันนี้บ่ค่อยแซ่บปานใดสิวะ <laughs>
โอ้ยเรา
ถามเนาะว่า เขาเจ้าสิพาเฮาไปเก็บผักอีหยัง ย่างผิวเพลินตามทุ่งนาทุ่งนาหรือว่าทุ่งอ่ามักอื้อหูเดี๋ยวนี้
เอาเออ
ทุ่งมักอื้อเห็นบ่ไปเลาะเก็บมักอื้อเขาเจ้าไปไว้ใส่แกงนอห้อม
แต่ว่าแบบเขาเจ้าเก็บหมดแล้วนะมันมีแต่ตัวหน่วยน้อยๆที่เขาเจ้าบ่เอา
อ๋อเขาเจ้าบ่เอาแล้วมันบ่น้อยๆ
แม่เขาเจ้าบ่
ตามที่คือแบบคอยเห็นหั่นวะ
แม่นั่นแหละ
อืมแต่ว่าน้อยๆหั่นพัดเอาไปคั่วกับพัดแซ่บเด้เอาไปคั่วก็ไปใส่แกงนอเนาะ
ได้ฟัง
อู้ผักมาตัวนี้นะ
แม่ผักนอก
<laughs>
ที่เป็นงามเลยค่ะแต่ว่าแบบมันมันไกล
เออเยอะ
เนี่ยก็
แต่ว่าอยู่ทางนั้นมันงามแต่ว่าแบบมันไกลเพราะว่าเคยไปเทื่อแล้วหันค่อย
เนี่ย argi goblia energi.
เห็นรถล้มใช่ไหม
เฮ็ดรถล้มเราบ่ไปสิวะ
แบบทางมันเปื้อนหั้นนะแต่ว่าช่วงนั้นมันฝนตกแน่เดี๋ยวนี้น่าจะไปได้แล้ว
อืม รถล้มเราว่าลาบเนาะ
ลาดเลย
<laughs>
แบบทางมันไม่นะ
ไปตอนนั้นก็ไปเก็บผักนี้
แม่นไปเก็บทางนั้นแหละทางมันเป็นอะไรบ่แม่นที่ทาง
อืม เขาสิไปฮอดใส่นี่
มันเป็นทางเขา
อ๋อเดี๋ยวไปฮอดบอลที่สิเก็บแล้วจึง
ไม่แม่นเขา
สิพากันถ่ายอีกครั้งหนึงเนาะ
ไม่แม่น
นี่ดอกนี่แหละทุกคนมันงามนะ
เจ้าเฮ็ด
มันหลายหลายอยู่บริเวณทางนั้นเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่งามเลยเป็นอันนี้นี่ก็ได้ทุกคนเบิ่งบริเวณนี้โอ้สุดจัดความงามมันเป็นดอกหญ้านะแต่ว่าคล้ายๆเป็นดอกไม้งามเลยนี่แหละแบบธรรมชาติแบบตามทุ่งนาเนาะอ่าแต่อยากได้แบบนี้ก็ต้องพาพากันขี่รถมา <laughs> พากันมาเลาะเบิ่งตามทุ่งนาอาจจะเห็นแต่ว่าอันนี้มันเขาเจ้าไปต้มให้หมูตัวมันบ่
อันใด
บ่ต้มบ่มันบ่เป็นกินกันนะ
มันบ่เป็นกิน
บ่เป็นกินซ้ำว่ะโมเมนต์หญ้าเฮือบินวะ
แม่
<laughs>
อย่างเงี้ยเฮอดีนะก็มีเลย
หากก็เคยได้ยินอ่ะมันเป็นหญ้าเขาเจ้าเอาไปต้มให้หมูได้
เมื่อถือจะบอกเมื่อบ่กิน
อืมบ่หลายอย่างเขาเจ้าก็ดัดแปลงเอา
ผักหมดแล้วติบ่ยังอยู่อ่ะแม่นว่ะ
<laughs> เอาสิเป่ายังบ่มืดเพิ่นว่าย่านแต่สิเบิดอยู่หั่นแหละเนาะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาเก็บผักอันนี้เนาะ
นี่ เอาไปเฮ็ดหยังกินผักนี่
อ่า
ค่อย
เอาไปต้ม
อันนี้เห็นบ่
กับแจ่วมันละต้องเบิ่งอันที่มันงามๆแต่ว่ามันที่เทิงนี่หลาย
<laughs> เอารถมาแกะเอากับบ่หมดเพิ่นว่าโอ้อันนี้นี่บ่แม่นผักบ่นี่เนาะนี่ก็ผักบ่
เอาก็ผักเมื่อกี้เด้
ก็ผักแก้มันเด้เด้อันนี้มันเป็นดอกแล้ว
แม่นบ่บ่บ่เก็บเก็บอันนี้ไปกินคือสิแซ่บข่อยวะ
อันนี้มันยังอ่อน ซุปแล้วมันเป็นน้ำเนาะ
มาโอ้เหลือๆย่านแต่หมด
เขาเรียกว่าเอาอันใจจากเป่าเก็บกันให้หมด
หมดแล้วติบ่ผักกันเนาะ
บ่หมดง่ายดอก
มาค่อยเป้ให้บ่อันนี้
เออจะเป็น
จับขลองขแลงอยู่เป้ซะ นี่ เดี๋ยวเราสิพากันไปซอกอ่า อันนี้พร้อมเนาะ
ผักอันนี้ก็เป็นกินได้แต่ว่าแบบแบบมันมันมีหนามหั้นนะ
เป็นมักอึ มันมีน้ำ
มัน
โอ้คล้ายๆผักห่มเนาะ
ก็แม่นผักขม
ก็ผักห่มหั่นแหละ
เอาวะ <laughs> มันคือมีน้ำแล้วผักห่ม
อันนี้มันมันเป็นผักห่มหนามหั่นนะ
ผักห่มน้ำ
บ่เอาเอาแต่ยอดมันนี่ๆซื่อๆแม่น
เอาจะยอดมันนี่
ระวังได้พี่นะ
แต่คันบ่ย่านน้ำมันก็กินได้เนาะ
ได้
นี่แบบนี้ คือผักห่มเลย
บ้านก็ต้องดีใจ
แต่ว่า
แต่เพิ่นก็ว่าผักห่มผักห่มน้ำมันว่า
น้ำ
แต่ว่าอันคันเฮาอันตอนมันสุกในน้ำมันก็อันนั้นน่ะเปื่อย
สุกก็กินได้คือเก่าเนาะน้ำมันก็เปื่อยเนาะ แต่ว่าตอนเด็ดนี่อาจสิลำบากต้องได้ใช้มีดเนาะ มีดเราบ่ได้เอามานำซะมา
เออมีดเอามา
นี่
นี่ใส่
บ่เอาซะนะนี่ เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดจุ่มจีนเนาะ
เอา
<laughs> โอ้เจ็บอยู่เด้ ปักเก็บเก็บ
กันหนามมันเป็นเจ็บ
<laughs> โอ้ซ้ำสิเก็บแล้วนี่นะธรรมชาติเลย
ดูแม่ใหญ่เป็นใหญ่
อืม อันนี้ก็ เต็มอาญาเนาะพากันเก็บตามธรรมชาตินี่มีหลายอย่าง กว่าที่คิด อันนี้เราบ่เก็บน้ำมาพักอันนี้ผักแกบนี่
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บปานนั้นพุ่นน่ะ
แต่ ไอ้มักมันก็แซ่บ
คันเฮ็ด คันเอาเบจุ่มคือสิได้ข่อยว่าอันนี้นี่เด็ดอันนี้งามแท้งามว่ะ นี่คันเอาไปเฮ็ดจุ่มกิน ได้บ่เจ้าวะ
บ่แน่ใจ แบบบ่เคยกินเห็ดจุ่มหั้นนะ
หึ
มีแต่แบบสุปเอามาสุปใส่
อืม เอาไปจุ่มน่าจะได้อยู่
อ้ามันดีเรียบ
แต่น้ำมันค่อนข้างมาหลายนี่เขาบีบนี่บี้เข้าไปนี่น้ำไหลแท้เลยวะ
หลายเขาต้มมันแห้งแบบ
ต้มให้ออก
ต้มแห้งออกกันวะ ฮู้โคตรหลายเลย นี่เนาะนี่เห็นบ่
อืม
อันนี้เห็นบ่
แม่น เด็ดอยู่แบบนี้ก็ได้อืม
เอายอดมันเนาะ อ่ะเดี๋ยวก็สิไปเด็ดคือกัน เด็ดบ่ถือกันนั่นคือกันเด้นี่
เห็นมาอึกิน
เขาเจ้าก็เก็บแบบเดียวกันเนาะอันนี้ก็แม่นตัวนี้
ใส่
อืม
บ่แม่นแต่ว่าก็เป็นกินอยู่
อ้าวเวียนละ
เอามื้อมื้อเช้านี่
อันนี้ศาสนาถือแล้วนี่
มื้อเช้านี่อีแม่ก็ก็พักอันนี้แหละอีแม่ว่าให้สิให้กินนะ
แม่นเหรอ อยู่แถวบ้านก็มีให้กันนั่นบ่
เออได้แค่นี้
พักอันนี้อยู่แถวบ้านจะบ่มีอ่ะ
มีแต่ว่ามันบ่หลายมันบ่งาม
อืมอยู่พี่มันหลายกว่าคน คนมันเด็ดเอาหลายเนาะ
อืม
เอาบ่เอาใส่นี่ว่ะพักนี่
อันนี้ใส่มะอึ
ใช่ที่มัน
มะอึ
นี่ บ่เห็น <laughs> โซเอาโซบ่แม่นเอาโซ
ไม่ก็ต้องเจอไม่ได้
อันนี้ใส่นี่บ่นับติ
มาอื้อ เฮ้ยนี่เด้ตีนเจ้านี่
บ่นี่นี่ บ่เป็น มันอันนั้นนี่มันเน่า
ฟันเครื่องมึงดูอึ๊บนี่สิบ่เป็น
คือทรงสีหวาน บ่ได้ฟันดูโอ้ยมันเน่าบ่เป็นเอา
เอาบ่ แม่นซะบ่
นี่มันมีตุ่มตุ่มแมงตุ่มนอนนี่
อ๋อเห็นแล้วซะนะ นอนยึกยึกยึกเอาเขาบ่ได้ใส่เคมีว่ะ
<laughs> โอ้มีแต่ตอนอันนั้นจริงๆตอนเขากำลังสิเก็บให้เขาฉีดยาทำลูก
อืมทุกคนหลายได้หลายวะคือสีหวานนี่ขนาด นี่ล้นเต็มเลยเพราะมันเป็นส่วนอันนี้เขาเนาะส่วนอ่า
จะเบิ่งอีนี่
หืม
ผักนี่นะ
ผักเหรอ
เออ
อู้สุดหลายเลย
โอ้ยความงาม
มาลอกเก็บอันนี้ตลอดมันบ่
แม่น
เอาใส่ฝักมีดใส่ไทยคืนเดี๋ยวเขาสิเก็บสวยเนาะเอาซ้ำนี่ดิ
โอ้โคตรงาม
หลายแท้หลายว่าซ้ำสิกินแท้ๆนะนี่
คันอันตู้อันอยู่ในเมืองเขาเจ้าฮู้นะเขาเจ้ามาเก็บเอาไปขายอยู่ตลาด
<laughs>
แม่นเข็มว่าบ่แม่นว่านี่ผักอันเพราะว่ามันงามเกินไป
มันงามเกินไปอ่ะ
แม่น <laughs> เพราะว่ามันบ่แม่นติแล้วเก็บแล้วเอาไปฝาก
ขี้ไล่เลยจริงว่าแม่นเป็นตากินเสียว
แม่
หลายแท้หลายวะ
คันว่าอยู่บ้านมีงานเนี่ยมาเก็บแต่อยู่นี่แหละ
นี่นะเอาไปเฮ็ดอย่างเฮ็ดซุปอ่ะ
เขาเจ้าลวกแล้วก็
จับแจ่วใส่แกงนอกก็บ่ได้ว่ะผักอันนี้
หวาน แนวใดก็ได้
<laughs>
แล้วแต่คนมักคันว่าอืมกินแล้วก็กินเบียร์ใส่นี่หวานหวาน
คนใด <laughs> ซอกหาวิธีขังเสืออีกแล้ว
เพราะว่าอีหลีได้ผักอันนี้น่ะโคตรหวาน
คักละว่าสะออนเอาแท้ว่านี่
แต่สะอ่อนเนาะหลายคนเนาะ
บ่อยากเก็บ
หืม
มันงามเกินไป
นะ <laughs> งามเกินไปอีกมวนยุกเก็บผักแล้วนี่เก็บละหลายเท่าไหร่วะ
มื้อนั้นมาเก็บอันได้ประมาณเจ็ดแปดเปานี่แหละเก็บจากนาทีหกมาเก็บอยู่นี่แหละ
อืม
อยู่บ้านมีงานค่ะ
ฮู้บรรยากาศฟ้ากำลังบดบดเหมือนทางนั้น
อ้าวถ่ายรูปบ่บอกอีกว่าซั่นใด
ลักทายคนเดียวอีก
ถ่ายเอาผักซื่อๆถ่ายเอาผักซื่อๆตัวเองแย่แขวจนนับครบหั้นนึกว่าถ่ายเอาผักซื่อๆนี่
<laughs>
แม่นบ่วะนี่
เอาไปเฮ็ดอยู่งานแต่งเขาก็เอากันนะลวกกับผักกับแจวเนาะ
แม่นคันมีงานอิหยังซี้นะเขามักมาเก็บผักอยู่แถวนี้แหละเพราะว่ามันแบบอุดมสมบูรณ์หั้นนะ
อืม
มันมีผักหลาย
นาลี
โดย
<laughs> เราถ่ายรูปกันนี่ ใจเก็บได้หลายวะเจ้า
จิเต็มทุ่งแล้วดิ
นี่
หานอนมืดมืดได้มาเก็บผักน้อย
คันเอาไปขายเนี่ยก็ได้ขายดีได้อยู่เพราะว่าอยู่
ขาย
ใน
มัดละสองพันเนาะมัดละพันสองพันเนาะ
มันราคา
มัดละพันร้อยมัดกระแสหนึ่งก็ได้ ซ้ำนี่กับมัดหนึ่งก็ได้เดียวพันกีบ เด็ดเอาเด็ดเอาของธรรมชาติ
เอียงความกินในผักอันนี้น่ะ
ฮะ
เอาไปเอียงความอยากกินค่ะ
คันว่าเอานี่ไปต้มให้หมูดิ
ก็กิน
<laughs> อันนี้ก็หมูตลอดวะ
อยู่บ้านจะต้มให้หมูต้มให้คนยังบ่พอ
ต้มให้คนก็พอเนาะ
มันแซ่บ
โอ้คันมาไถ่เอาไถ่เอาคือสิค้าขนาดมันเป็นยังไงรสชาติมัน
รสชาติแบบ อยากออกขมหน่อยนึงแล้วก็หวาน
คมหวาน
ขมหวาน
คมแล้วเราจะ
อ๋อคล้ายๆมะขามป้อมมันบ่กินแล้วก็กินน้ำเข้าไปแล้วก็หวาน
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
คือมะขามป้อมนี่เขากินแล้ว
หลายแหงทุกคนเอ้ย
น้ำใส่แล้วมันก็หวาน
เต็มอันเนี้ยใครที่มาเอามาเอารถ <laughs> หลายเกิน แล้วจังหน่อยเขาสิไปซอกเอามักอื้ออีกเนาะทุกคนเนาะมักอื้อเอาไว้ไปใส่แกงนอแล้วก็ เอาไปเฮ็ดคั่วใส่ชิ้นหมูก็แซ่บเพื่อกันมักอื้อ
หวานได้มาอีกไหม
หืม
หวาน
หวานดีกันบ่
แบบมัน
จังหน่อยก็เต็มถุงแล้วนี่โอ้โห
มันหลายเกินไปฮะนะผู้สิเก็บ
<laughs> หลายเกินไป
พ่อเจ้าจึงมาเจ้าจะเป่า
สิเอาจากเปล่า <laughs> บ่แม่นหมดแล้วพักกันว่าได้ทวง เพิ่นคือสิกินจนเบื่อแล้วเนาะ มีหลายแล้วก็เบื่อมีหลายแล้วก็บ่อยากกิน
จังใดก็ดีเอออยู่บ้านเขาเลยว่ะบ้านเขาเจ้า
อืมบ้านเขาเจ้านี่นะ
บ่ข่อยยังบ่กล้าเก็บเลย
ฮะ
เพราะว่าแบบมันหลายเกินไปแล้วเขาเจ้าบ่อยากกินมันสิเหี่ยว
แล้วอันนี้นี่เด้ซั่นพวกแกนมันนี่เด้
บ่เป็นกินมันขม
อ๋อคล้ายๆอ่านั่นเลยเนาะคล้ายๆหมักปังมือแกนมันคล้ายๆอัน ทางในมันสิเป็นคล้ายๆมะเขือ
อืมขม
นี่
ลองชิมก็ได้เนี่ยรสชาติ
นี่ อืมบ่เป็นหยัง อืม คล้ายๆหมักในนอกหมักปัง แกนคือหมักปังแต่ว่าบีบไปแล้วคือมะเขือ อืม อืม ตำใส่บักหุ่งเนาะเด้ ผักอันนี้เดี๋ยวบ่เอาผักหาดนะ นี่ผักหาด
คันมันงามมันงามนี่สิเอาอยู่มัน
บ่งามบ่นี่
บ่งาม
หืม
อีเข็มบ่ฮู้ว่าสิเก็บอีอิหยังแบบมันหลายจนบ่ฮู้สิเก็บว่าซั่น
ที่จริงเขาบ่ต้องย่างมาผ่านมาก็ได้เก็บทั้งหมดเก่าหั่นน่ะอันนี้ก็ย่างผ่านเซ้ยเฮ็ดบ่เก็บนี่
แบบมันหลายอะนะบ่ฮู้สิเก็บว่าซั่น
หลายจนบ่ฮู้เก็บ
ฮู้แนวนี้
หลายโพดก็บ่ฮู้เก็บหน่อยโพดก็ขี้คร้านเอาอยากเมื่อมันเป็นน้ำผักหรือเป็นน้ำคนมัน
นี่เด้ทางมาฮอดนี่แล้วก็เอารถไป
ฮะ
ไปทาง
แมนทางกลับมาฮอดพี่คือกันเขาคือบอกรถมาย่างมาไหนจึงได้บรรยากาศเนาะนี่หมออื้อหมออื้อน้อยขอจีบ่เอาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าโอ้บ่เป็นกินแล้วทุกคนได้นอนมาเต็มละมีนอนละนี่บ่เหลือเนาะทุกคนเนาะพวกใหญ่สลายพวกไม้ใหญ่สลายให้จำเป็นกินกับนอนนั่นแหละค่ะญาติบ่ญาติกินน้ำนอนก็บ่ได้กินแล้วขูดบ่ได้มีนอนก็ขูดขูดออกแล้วก็กินเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่แต่ก่อนเขาเจ้าอาจจะใส่อ่าสารเคมีใส่สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณเท่านี้นะทุกคนเนาะพวกเขาก็พากันมาลักเก็บผักของส่วนของส้มเฮาแล่นแต่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิย่างไปบ่รถถ่าก่อนขอเจ้าเพราะว่าเฮาสิไปเก็บภาพมุมสูงงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวมีแต่คลิปนี้มีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคลิปต่อไปเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจทุกคนที่ว่ามาคอมเมนต์แล้วก็มาให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเนาะขอขอบใจหลายๆบ๊ายบายเดี๋ยวไปเบิ่งภาพมุมสูงนำกันเด้อ
เติมยอกเนื้อก้นน้ำอมมาใต้อำเบือนลากเอมกุนกราแหมบานี่เมื่อเยื่อมือเสียงหน้าเติมได้ใต้อำดอมเกอำเกอยอมเหมือนเรียงเรือนางจูสางอารมณ์กลางโรมเพื่อนยอกุญแล้วอมท่วมอมมาปากมองมอนยีเบลียโลยืมกนรมโบมนบาเบลียเรืออังบรีปากมองเหียมคองก็เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสาแหมบาเบลียเหมือนลาเกยอง ฝากเสียงเติมยอทั่วยืมมอนอันก่อนกำหมูอีทั่วยืมแขวง เมื่อแรงย่อยหำยังดีแน่ รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นขาด สราแฮมรังลำดังแฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเด่นเบอ สรเองบาสรเมื่อมลุน เบือนบือเปลวก้นน้ำอมมาปากมองมอนยีตากีจูปาล เดืองแหมโอ้ยบาแตงแนว อำเกยลงก้นน้ำอมลาจูสางจูสาบรมบาเอแหม อันตรเนมก้นโรคเหมือนตาย ฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกรา สัญญาอากีหากแม่น เสียงแคนโอจีครอกัน